โอ้โหเราดีใจมาเป็นถุงเบ้อเร่อเลยเห็นไหมเนี่ยวันนี้ลูกค้าต้องได้เงินกลับไปเป็นแสน
ร้านบุรินทร์แอนทีครับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญเก่าทั้งไทยและต่างประเทศ รับซื้อเครื่องกระเบื้องลายครามเบญจรงค์เครื่องเงินทอง นาครับเช่าพระเครื่อง พระบูชา และของสะสมมีราคาทุกชนิดครับ
สวัสดีครับผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทีคนะครับลูกค้ามาแบบไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูมาแบบโหสายฟ้าแลบ ลูกค้าบอกเบญจรงค์มาโอ้โหเราดีใจมาเป็นถุงเบ้อเร่อเลยเห็นไหมเนี่ยวันนี้ลูกค้าต้องได้เงินกลับไปเป็นแสนแน่นอน อุ้ยตายหากรอบแตก เขาแตกมานะผมไม่เกี่ยว <laughs> โอ้โห โอ้โหนี่เห็นไหม อย่างนี้ ไม่เก่า ไม่ได้รับนะครับ แบบนี้ ไม่เก่าครับยังไม่ทันครับไม่เก่าไม่รับครับผม คือพวกนี้มันจะไม่ทันนะครับผมมันเป็นงานทำใหม่หมดเลยมันเป็นงานใหม่ ถ้างานเก่ามันจะเป็นพวกงานเขียนมืองานพิมพ์ลายพวกนี้คืองานไม่เก่านะครับผมเครื่องลายครามเบญจรงค์พวกนี้มันจะเป็นงานไม่เก่างานใหม่หมดเลยทางร้านจะยังไม่ได้รับซื้อนะครับผม พวกนี้ ไม่มีราคานะครับผม ถึงบอกว่าบางทีบางครั้งก็ควรอยากให้ลูกค้าถ่ายรูปมาก่อนเดี๋ยวกลัวลูกค้าเสียเที่ยว
ส่งรูปประเมินราคาได้ที่ ไลน์ แอทบุรินทร์แปดแปดแปด หรือ เฟซบุ๊ก ร้านบุรินทร์แอนทีค หรือท่านใดสะดวกมาที่หน้าร้านสามารถมาได้ที่ตลาดคลองถมเซ็นเตอร์ ชั้นหนึ่ง ติดถนนวรจักร ตรงข้ามวัดพระพิเรนทร์ร้านเปิดทุกวันครับ